สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องข้อมูลและแผนภูมิรูปภาพนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
การอ่านแผนภูมิรูปภาพ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับแผนภูมิรูปภาพกัน โดยพี่และเพื่อนๆ เพื่อนเครื่องใช้ในครัว เช่น แก้ว จาน ชาม จะมาบอกและอธิบายถึงวิธีการทำแผนภูมิรูปภาพให้กับน้องๆ และน้องพลอยได้ฟังกันนะครับ แต่ระหว่างรอน้องพลอย พี่จะทบทวนการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลให้น้องๆฟังก่อนนะครับ แม่ค้าทำขนมชนิดต่างๆ มาขาย เม็ดขนุน100 เม็ด ขนมชั้น 40 ชิ้น ทองหยอด 80 เม็ด วุ้นมะพร้าว 30 ชิ้น ขนมเปียกปูน 35 ชิ้น จากชนิดขนมที่แม่ค้าทำมาขาย เราสามารถแบ่งเป็นขนมที่มีลักษณะเป็นเม็ด กับขนมที่มีลักษณะเป็นชิ้น ขนมที่มีลักษณะเป็นเม็ด คือเม็ดขนุนและทองหยอด ขนมที่มีลักษณะเป็นชิ้นคือ ขนมชั้น วุ้นมะพร้าว และขนมเปียกปูน
วันนี้แม่ค้าอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่ ซื้อขนมไปรับประทานขนมชนิดไหนมากที่สุด จึงทำการสำรวจจากชนิดของขนมที่ลูกค้า10รายมาซื้อ พบว่ามีคนชอบรับประทานเม็ดขนุน2คน ชอบรับประทานทองหยอด3คน ชอบรับประทานขนมชั้น2คน ชอบรับประทานวุ้นมะพร้าว2คน ชอบรับประทานขนมเปียกปูน1คน สามารถนำเสนอในรูปแบบตาราง ดังที่น้องๆเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ การนำเสนอในรูปแบบนี้จะทำให้น้องๆทราบว่าทองหยอดเป็นขนมที่คนชอบรับประทานมากที่สุด ตามมาด้วย เม็ดขนุน ขนมชั้น วุ้นมะพร้าว ที่มีคนชอบรับประทานเท่ากัน และขนมเปียกปูน เป็นขนมที่คนชอบรับประทานน้อยที่สุด
นั่นพลอยเดินมาพอดีเลย น้องๆอย่าเพิ่งบอกพลอยนะครับ ว่าพี่ๆมีชีวิตพูดได้ พวกเราจะเซอร์ไพรส์น้องพลอยกัน เงียบก่อนนะครับ
ถ้วย2ใบ จาน3ใบ แก้ว5ใบ ชาม3ใบ เอาล่ะ เสร็จสักที เดี๋ยวจะได้ไปทำการบ้านต่อแล้วล่ะ
น้องพลอยครับน้องพลอย
เอ๊ะ เสียงอะไรนะ ดังมาจากในตู้
สวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่จาน
ไม่ต้องตกใจไปนะครับ พวกเราเห็นน้องพลอยกำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวกเราอยู่ ก็เลยอยากจะช่วยน้องพลอยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะนี่คือสมุดบันทึกของพลอยค่ะ ถ้วย2ใบ จาน3ใบ แก้ว5ใบ ชาม3ใบค่ะ
ครับน้องพลอย สรุปแล้วคุณแม่มีภาชนะกี่ชนิดครับ
1 2 3 4 4ชนิดค่ะ
แล้วน้องพลอยทราบไหมครับว่าภาชนะชนิดใดมีจำนวนมากที่สุดและน้อยที่สุดครับ
แก้วค่ะแก้วมีทั้งหมด5ใบค่ะ ส่วนภาชนะที่มีจำนวนน้อยที่สุด คือถ้วยค่ะมีจำนวน2ใบค่ะ
เก่งมากครับน้องพลอย แต่พี่มีวิธีที่ทำให้น้องพลอยสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
จริงเหรอคะ พลอยอยากตอบได้เร็วกว่านี้เหมือนกัน
น้องพลอยเคยได้ยินคำว่าแผนภูมิรูปภาพหรือเปล่าล่ะครับ แผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพแสดงจำนวนสิ่งต่างๆเราเรียกกันว่าแผนภูมิรูปภาพครับ เช่น ข้อมูลจำนวนภาชนะของคุณแม่ที่น้องพลอยได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้นั้น เราสามารถนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้แบบนี้ครับ ถ้วย2ใบ แทนด้วยรูปภาพถ้วยจำนวน2ใบไปเลยครับ เช่นเดียวกับจาน แก้ว และชาม เราก็นำรูปของภาชนะเหล่านี้ในจำนวนที่เท่ากับจำนวนจริง มาแทนลงในแผนภูมิเลยครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ารูปภาพหนึ่งภาพจะต้องแทนจำนวนของ1ชิ้นเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลจำนวนมาก เราอาจให้รูปภาพหนึ่งภาพ แทนจำนวน10หรือ100ก็ยังได้นะครับ แต่อย่าลืมข้อความใต้แผนภูมิที่เราเรียกว่าข้อกำหนด เพื่อบอกให้รู้ว่ารูปภาพหนึ่งรูปแทนจำนวนของจริงเท่าใดนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยทีเดียว เห็นหรือยังครับน้องพลอย ดูง่ายกว่ากันเยอะเลย
จริงด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลย คือน้องพลอยอย่าลืมเขียนชื่อแผนภูมิกำกับเหนือตัวแผนภูมิ เพื่อบอกให้รู้ว่าแผนภูมินี้แสดงอะไรด้วยนะครับ
สรุปแล้วส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพมี3ส่วนคือชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิและก็ข้อกำหนดใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องพลอย
อ้าว ทำไมแผนภูมิรูปภาพกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะคะ อย่างนี้จะยังถูกต้องตามหลักการเขียนแผนภูมิอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ต้องตกใจไปครับน้องพลอย แผนภูมิรูปภาพนั้นสามารถวางในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ครับ ไม่ต้องห่วง พลอย
อุ๊ยพ่อเรียกแล้ว ไปก่อนนะคะพี่ถ้วย จาน แก้ว ชาม
วันนี้พ่อไม่ค่อยสบาย พลอยช่วยรดน้ำผักในแปลงแทนพ่อทีนะลูก
ได้เลยค่ะพ่อ พ่อพักผ่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวพลอยจัดการให้เองค่ะ
อ้าวน้องพลอย ทำไมวันนี้คุณพ่อไม่มาล่ะครับ
พอดีคุณพ่อไม่สบายค่ะ เลยให้พลอยมาช่วยรดน้ำแทน ว่าไปแล้ว คุณพ่อก็ปลูกผักไว้หลายชนิดเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับน้องพลอย นอกจากแครอทแล้ว คุณพ่อยังปลูก
กะหล่ำปลีค่ะ
คะน้า ผักกาดขาวด้วยค่ะ
พลอยลองนับสิครับว่าพี่และเพื่อนๆแครอทมีทั้งหมดเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ 1 2 3 28 29 30มีทั้งหมด30ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วฉันล่ะ พลอยรู้ไหมว่าฉันและเพื่อนๆมีทั้งหมดเท่าไหร่
1 2 3 18 19 20มีทั้งหมด20ค่ะ
พลอยลองนับสิจ๊ะ ว่าฉันและเพื่อนๆมีทั้งหมดเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ 1 2 3 38 39 40มีทั้งหมด40ค่ะ ตาฉันบ้างแล้ว พลอยลองนับซิว่า ฉันและเพื่อนๆมีทั้งหมดเท่าไหร่ 1 2 3 48 49 50มีทั้งหมด50ค่ะ พลอยรู้จำนวนพี่ๆทุกคนแล้ว พลอยทำเป็นแผนภูมิรูปภาพดีกว่า จะได้ไม่ลืมจำนวนพี่ๆของแต่ละคน พี่แครอทคะ พลอยมันนึกดูแล้ว กระดาษต้องไม่พอกับจำนวนพี่ๆ ถ้าพลอยวาดพี่ๆแต่ละคนลงไปแน่ๆเลย พลอยจะทำยังไงดีคะ
ไม่ยากเลยครับ น้องพลอยสังเกตว่าพี่ๆแต่ละคนลงท้ายด้วยจำนวน10พอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่แครอทมี30พี่กะหล่ำปลีมี20พี่มะเขือเทศมี40และพี่มะนาวมี50ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้ น้องพลอยก็ให้รูปของพี่ๆแต่ละคนหนึ่งรูปแทนจำนวน10จำนวนได้เลยครับ
ขอบค่ะพี่แครอทแบบนี้กระดาษพอแน่ๆ พลอยจะเริ่มทำแผนภูมิรูปภาพเลยนะคะ เพื่อนๆช่วยพลอยเติมแผนภูมิรูปภาพจำนวนผลไม้ในสวนทีนะคะ ส้ม150ผล มะละกอ50ลูก มังคุด100ผล ชมพู่200ผล คราวนี้เพื่อนๆ ลองช่วยพลอยดูแผนภูมิแสดงเครื่องดื่มที่เพื่อนๆในชั้นเรียนของพลอยชอบ แล้วตอบคำถามนะคะ
เอ๊ะ นี่คุณพ่อมีแผนภูมิรูปภาพสำหรับแสดงจำนวนสัตว์ที่พ่อเลี้ยงไว้ในฟาร์มด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนๆ มาช่วยพลอยอ่านแผนภูมิของคุณพ่อกันค่ะ พลอยลองนับสัตว์ที่พ่อเลี้ยงไว้ในฟาร์มดูนะคะ จากรูปหนึ่งรูปแทนจำนวนสัตว์5ตัว เพราะฉะนั้นในช่องวัวมีรูปวัว2ตัว จะได้วัว5ตัว10ตัว ในช่องไก่มีรูปไก่5รูป จะได้ไก่5 10 15 20 25ตัว ในช่องเป็ดมีรูปเป็ด5รูป จะได้เป็ด5 10 15 20 25 30ตัว ในช่องปลามีรูปปลา4รูป จะได้ปลา5 10 15 20ตัว ในช่องแกะมีรูปแกะ3รูป จะได้แกะ5 10 15ตัว พลอยว่าเรามาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ
ตอบถูกกันหมดเลยใช่ไหมเอ่ย เพื่อนๆของพลอยเก่งกันทุกคนเลยนะคะ พลอยคงต้องเอาคะแนนแบบฝึกหัดที่ได้นี้ไปอวดคุณพ่อคุณแม่หน่อยแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ สรุปนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ แผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูล โดยใช้รูปภาพแทนจำนวนสิ่งต่างๆนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลของสิ่งเดียวกันที่ใช้ต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกันและขนาดเท่ากันนะคะนักเรียน แล้วในวันนี้นะคะคุณครูก็มีการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะคณิตศาสตร์หน้าที่ 149 150 และ 151 นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ